นี่นี่นี่แอบในหลุมนี้ได้ในหลุมนี้ได้ เนี่ยคนละหลุมคนละหลุมเร็ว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 ผมเอาตัวนี้ก่อน โซยตี
ขวามีขวาหลังมี
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ขวาขวาหลังขวาหลัง
ข้างล่างก็พิมพ์
ต้ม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  เฮ้ยมามา
มาแล้ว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 นะมันจะง้างกันนะง้าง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  ฟิล์มเอ๊ะฟิล์มเวท
เปิดประตูเปิดประตู
ติดระเบิด
เอาไอ้เหี้ยระเบิดมาโดนกูอีกโอ้ สวัสดีครับทุกคนได้เวลาของคลิปดักคนเกรียนคนใน Zero Dam อีกครั้งแล้วนะครับวันนี้มากับปืน เอส สิบสอง ในเวอร์ชัน budget นะครับจริงๆวันนี้ก็คิดอยู่นานเลยนะว่าจะดักตรงไหนให้มันไม่ซ้ำให้มันดูแบบไม่จำเจวันนี้ผมเลยเลือกไปดักในห้องเซฟฟรีในตึกแอดมินนั่นเองนะครับซึ่งการเล่นดักคนเนี่ยแบบไปคนเดียวไม่เหงาจริงวันนี้ผมเลยชวนตี้ไปครบเลยสามคนนะครับแล้วแบบเวลาผมทำคลิปดักคนทีไรนะของแดงชิ้นใหญ่มันออกตลอดเลยคลิปที่แล้วเนี่ยได้ reactor ไปก็หลักล้านนะครับวันนี้ก็หลักล้านเช่นกันเป็นเมนบอร์ดนะเดี๋ยวไปดูว่าผมไปได้ตอนไหนยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลิงก์ปืน เอส สิบสอง เวอร์ชัน budget ที่ผมใช้ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมส่วนใครเล่นมือถือหรือ Garena แต่งตามนี้ได้เลยนะครับ muzzle เป็น Titan Compensator นะครับ Under Barrel เป็นตัวนี้ อาร์ เค ศูนย์ นะครับ budget นะครับอันนี้ไม่ใส่ Barrel นะใส่เลเซอร์แล้วก็ตัวแท็บด้านข้างเนี่ยผมใส่เป็นตัว Stability กับ Control นะครับกล้องเวอร์ชัน budget เลยนะครับแล้วก็ท้ายเป็นตัวนี้นะทุกคน Skeleton Stock นะครับจูนก็ตามนี้เลย Under Barrel ดึงขวาสุดท้ายดึงขวาสองอันเลยตามนี้เลยครับผมไปครับทุกคนวันนี้เราไปลุยดักคนใน Zero Dam กันต่อแล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอนมีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับทั้งสองแบบที่เติมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม แผนของเราวันนี้เราจะเป็นหนูที่ตัวใหญ่ที่สุดใน Zero Dam เข้าแอดมินอะไปหนูไปนอนไปนอนหนูรอนะเห็นปะ safe มันอยู่ฝั่งเราอะถ้าเราเข้าห้องนั้นได้ก่อนอะเออเข้าห้องนั้นได้ก่อนรีบเข้าไปเลยไปไปไปรีบเข้าห้องนั้นเลยดีกว่าไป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 ดักคนเปิด safe ดีกว่า <coughs> สแกนกว่าจะมาตัวหิวแม่งถึงก่อนแล้ว
เขาอยู่ในห้องสามคนเลยเหรอ
เออสามคนเลย จะได้ภาพที่เลื้อนที่สุด
ลืมเอาแรงออกว่ะเฮียเรามาเลื้อนนี่ว่ะ ไอ้เฮีย
ดาวมีผล
เฮ้ยมีบอสด้วยอ่ะต้องรีบเข้านะ ถ้าจะเนียนอ่ะ
ไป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 
เดี๋ยว smoke เดี๋ยว smoke ให้เดี๋ยว smoke ให้แล้วก็วิ่งอันนี้เลย
โหหน้าไอ้อ้วนมาตัดกรงว่ะ เข้าเนียนเลยเนี่ย
เออ
ฟันฟันฟันเข้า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 
สวัสดีมาแล้ว
เข้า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 
เข้ามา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 
รอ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 ห้องนี้รอห้องนี้จะเปิดนะจะเปิดนะ
เปิดปิดปิดใช่ไหม
แอบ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 
ประตูหมดโอเคโอเค
เฮ้ยมามามา
หายละ
บอสหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
บอสดิพี่
เป็นเป็นเป็นมุมนู้น
Heading to this place.
ยืนไว้
เออคุณเบนซ์นอนได้ปะ
ต้องยืนเออนอนนอนก็ได้หน้ามันจะโผล่มาดิตอนเปิดอ่ะ
นอนดีกว่า
เอองั้นก็ได้อ่ะเอองั้นก็ได้เออ
เออว่าว่าเออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยช่วยยิง
ต้ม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  <laughs> เฮ้ยมามามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนเปิดประตูคุณเบนซ์คุณเบนซ์ต้องลุกนะเพราะว่าจะเปิดประตูเว้ยคุณเบนซ์เข้าใจปะเออเออ
ตอนนี้คือแอบไม่ให้มันเห็นจากแบบเล็งเข้ามา
แอบไม่เห็นเฉยๆแต่คือมันเหมือนจะเดินเข้ามาคุณเบนซ์ก็ต้องลุกขึ้นมานั่งอะเพราะไม่งั้นหน้าคุณเบนซ์โผล่
เออ ยิงใส่สโมกเลยนะ สโมกคนละลูกเลยนะ
เพราะว่าหน้าหน้าคุณเบนซ์จะเปิดมันเปิดประตูออกทางซ้ายนึกออกไหมคือหน้าคุณเบนซ์จะเปิดเจอมันแน่นอนอะเดี๋ยวผมช่วยผมอยู่ใกล้ๆเลยดีกว่าตรงนี้ตรงนี้
เออ
เดี๋ยวคอยช่วย
นี่มันเห็นเปล่า หมวกอะ
ไม่รู้ว่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ต้องตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยได้อยู่ตรงเนี้ยได้อยู่
เออทันทันทันมันเข้ามาอยู่แล้วมีใครนึกถึงหรอกตึมตึมตื้อดื้อดึมดึมไม่ได้ไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้เพลงนี้ก็คือการไปล่าเพลงอะไรวะดักดักคน
เฮ้ยอีกตีหนึ่งมามันเนี่ย
เฮ้ยมามาเออล่าใต้ตีนมาแล้วเนี่ย
ได้ยินเสียงตีหนึ่งอะ
ฟันด้วยฟันด้วย ยาโหยากาก ยายาฟ้า โอ้โหจิ้มเป็นชั่วโมงเลยสัสสแกนแล้วสแกนแล้ว โอ้
โอ
โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็น้ไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันต้องมีตีหนึ่งไม่รู้
อุ้ย ฝั่งขวาไหมเหรอ
เดี๋ยวมันต้องมีตีหนึ่งไม่รู้เราออกไปไม่ได้เว้ยของเราเหี้ยจัด
เออ
ผมว่าตี้ที่มาใหม่อ่ะสแกนเจอเรานะ
ไม่ใช่ตี อ๋อ
ตี้นู้นมันมีลูน่าตี้ฝั่งขวาเราอ่ะ
คุณพูดพี่วินเล่นก่อนแหละ
ออกฟ้า
อ๋อเกาะฟ้าดิรออะไรอะ
มันต้องประมาทไงมันต้องประมาท
มันหลีข้างห้องเหรอปะเนี่ย
เนี่ยใช่
<laughs> ข้างห้องเลยนี่หว่า ลงปืนโผล่ลงปืนโผล่ จ้าเอ๋ ยังยัง
เอ๊ะมันมันปามีดเช็คว่ะเอาชิบหายแล้วเช็คเจอด้วย
ในไรมันมันดูยากบอทกับคนอ่ะมันบึ้มเหมือนกันมันยังไม่มีแฟดมีอะไรเข้ามาแต่ถ้ามีแฟดอะไรเข้ามาเราจ่ายของสู้ไปเลยนะอย่าอัดอย่าอัดในห้อง
เดี๋ยวผมยิงแฟลชให้นะโอเคไหมเดี๋ยวผมยิงแฟลชให้
เออ ถ้ามันแฟดอะไรเข้ามาเ
นี่เหลือก็ยิงคน
ระเบิด
ออรีบรีบจ่ายของแล้วเออ
เออถ้ามันแฟลชมา
เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ระเบิดเข้าเข้ารูเนี่ย
รีบฆ่ารีบออกห้อง
เฮ้ยเหมือนมีตี้ใหม่มาอีกนะ
ชอบอ่ะเออมีแบบนี้
ทางซ้ายเนี่ย มันมีคนเดินมาตรงเนี้ยอีกทีคนหนึ่งอะมาแล้วไอ้สัส
โอ้ยน็อกมาแล้ว
เฮ้ยน็อกมาน็อกมาน็อกมา
น็อกนี่ตีใหม่เนี่ยตีแรกไม่มีนะ ไม่มีแฟดไม่มีอะไรเลย
เนี่ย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 
น็อกมาด้วย
อยู่ซีโร่แดมมันต้องงี้ไม่ใช่หรอน่าจะยิงกันเสร็จละ เดี๋ยวก็มีคนเอ้ยมีเซฟนี่เดี๋ยวมีสองตู้เนี่ย
อุ้ย
หายแล้ว
เซนมึงดีเองวะเฮียแฟดแล้วแฟดแล้วแฟดหาแล้วแฟดหาแล้ว เอ้านี่แม่งตีเดียวกันไอสัตว์แฮกคอลูน่าเฮียแล้วเนี่ย
แต่มันเช็คแล้วว่ามันหมวกหมวกหนึ่งอะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกันว่า
ผมว่ามันรู้แล้วมันแฮกสองรอบแล้วเนี่ย
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ถ้าลูน่าระเบิดทำไงอะคุณดีเลย
จ่ายของยัดมันเลยผมยิงน็อกได้
กระโดดยัดเลยนะโอเคไหมโอเค
เออ เราต้องจ่ายของส่วนมันด้วย
จ่ายจ่ายระเบิดอ่ะเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วง้างแล้วง้างลูกนึง เออเช็คแล้วไม่มี
โอ้
มาแล้วนะมันจะง้างกันนะ ง้าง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  บีมเอ๊ะบีมเวทเวทถอยมา
เปิดประตูเปิดประตูประตู
เนี่ยติดระเบิด
เอาไอ้เหี้ยระเบิดมาโดนกูอีกโอ้โห
อ๋อเหลือเต็มบก
เออเอาดิ รวมดิ
เว
เด็กตัวเดียวตัวเดียว
ตัวนึงตัวนึง
อยู่ขวาอยู่ขวา ค่อยค่อยค่อยยิงก่อนยิงก่อนยิงให้หมดยิงให้หมด ยิงให้หมดก่อน
สวย
ดึงเบนซ์ก่อนดึงเบนซ์ก่อนดึงเบนซ์ก่อน เหี้ยเบนซ์เอาซี
เจอกู
โฟ โดนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าระเบิดแม่งติดผง
กู ซี โฟ เบรกโดนไอ้เบนซ์อีกแล้วเบนซ์เดินมาที่ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
คนละศพคนละศพคนละศพ
เวกเตอร์ยิงขาได้เฉยเลยหัวเซฟไปเลยเนี่ย
<laughs>
เหี้ย กูรั่วเลย
เออเอากระสุนขึ้นมาก่อนเกือบไม่พอกระสุนเกือบไม่พอเมื่อกี้
โอ้โหมันมันก็ได้ตีไก่มาว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใช่เหรอ
ได้แหละ
ไม่ได้แหละ
แดงพี่
ไม่ได้จากได้จากศพมันเหรอมันไม่ได้เก็บไว้เหรอ
เออใช่
เออ
โอเค
เอาเลยคุณไปเอาไปเลยเออ
แล้วแต่เออ โอ้ยนั่นเศร้าเลยอ่ะ
รั่วเลย
ไอ้เหี้ยทำไมเหลือนทีไรได้ของแดงอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเบนเบนเอามาถ่ายคลิปก่อนเอามาถ่ายรูปก่อนดิ
เออ
เอามาถ่ายรูปก่อน
ได้เลย
Move there.
ออกดิพี่รออะไรอ่ะ
ใส่ safe ไม่ได้เหรอ
อยู่ใน safe เปล่าอยู่ใน safe ไม่เป็นไรดิเออใส่ safe ดิ
ไป save ได้เอ้าไม่เราไม่ทำภารกิจเราออกไม่ใช่เหรอ
ไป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 ออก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  เออออกเลยออกเลยออกเลย
เออเอาเอาเลยเอาเลยไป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 
ไม่มีแล้ว ออกเสร็จสิ้นแค่นี้
เหี้ยยังไงต้องเวกเตอร์ว่ะไอ้เหี้ยคือแบบต้องชนะเพราะเวกเตอร์เลยเนี่ย
โคตรอันตราย จริงเมื่อกี้เมื่อกี้ของจริง
โอ้โห
ไอพีเหรอลูกไอพีเหรอ
ยิงขาทุกตัวเลยอะ
กู ซี โฟ ตัวเองและไอ้เหี้ยนับนับนับตัวละครมันครบแล้วนะไม่มีไวรอนไอ้เบสเอา
เพราะว่าแบบ
ซี โฟ มาหากูอีก ไม่มีของมันอะ
เออไอ้เหี้ยตอนแรกผมงงมันมีน็อก
นับแฮกคอไวรอน
มีน็อก
แล้วก็น็อก
เอ้ยเออ
เออมึงนี่มึงเอา ซี โฟ หากู
ก็งงว่าซีโฟใครไม่ออกสาย
ซี โฟ ผมดิผมต้องเบรกมันโดนมันโดนมันโดนใบมันใช้ได้แค่มันใช้ได้แค่ระเบิดมันต้อง ซี โฟ เบรก
The X
ตาแรกครับผม ปาดไปแล้วเกือบ สาม เอ็ม ตาแรกก็โคตรบันเทิงเลยครับโดน ซี โฟ ล่วงดีนะคุณภูมิเอาเวกเตอร์สามตัวให้นะครับคือแอดหนึ่งสองผมยังไม่ได้เฉิดเลยนะเสียดายจัดนะครับเดี๋ยวตาหน้าไปดูแอดหนึ่งสองผมเฉิดดีกว่า
อยู่ห้องสับมาละ
เราเราปาด safe ปาด safe barrack ได้นะเว้ยเรามี smoke กลับอ่ะเดี๋ยวรอรับอยู่นี่
ทันทันทันมัน เฮ้ยผมเฮ้ยคุณบีมหรือว่าเราดักท่อนี้วะ
ตอนไหน
ที่ที่เราเคยโดนอะไอ้ท่อ
อ๋อเออว่ะเออว่ะเออเราเคยโดนทีนึงนี่ว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
เออดัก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 เงี้ยไอ้เหี้ยไม่ไอ้ท่อเหี้ยเนี่ยโคตรเหี้ยที่เราลงไปเจอไอ้เหี้ย
เก็บแล้วกลับมาเออเก็บแล้วกลับมาเร็ว เออ แม่งอยู่มาสามตัว
แต่ต้องเก็ตเผื่อเลยนะถ้าเกิดไม่มีใครมา
ลองเออลองรอดู เออแล้วลองลองสักแป๊บนึง
อันนี้ต้องลุ้นให้มันมาทางนี้นะ
วิ่งเข้านี่ไปแล้ว
ว่าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ
วิโดดด้วย
เออ
เฮ้ยมันโดดมาตรงนี้เนี่ย
มาหน้าท่อปะเนี่ย เฮ้ย มาเนี่ย
เฮ้ย
ผมต้องพุ่งไปยิง
ผมเล็งขายนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมดูตรงนี้ดีกว่าไม่ไม่คุณเบนซ์คุณเบนซ์รอผมว่ามันครอบมันอยู่เว้ยมันเป็นเสียงเดียว
รู้ได้ไงอ่ะ
เงียบกันเงียบกัน
เออเออ
ย่องอยู่ ผมเอาตัวนี้กัน ซอยตี
เอา
ไม่ทำอะไรอย่างนี้วะมันจะมาเล่นเหมือนเราเปล่า <laughs> ซอยตี
เออมันจะมาดักเหมือนเราเปล่าไอ้เหี้ย
มันได้ยินเราด้วยมันย่องไว้ซอยตี
คุณเบนซ์มาคุณเบนซ์มาน่าจะเปลี่ยนที่ละ
เดี๋ยวผมไปส่องอันนี้ก่อนนะ ไปส่องข้างในแดมก่อนว่ามันเปิดปิดไหม เราได้อีกเซตหนึ่งนะเว้ย
เดี๋ยวไว้ดักในแดม
เออได้อีกเซตหนึ่งอ่ะเอาคนเอาทองอ่ะได้อยู่นะเว้ยเอาป่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
เออ
เฮียใครวะ
แต่บอทอะเด็พี่
เฮ้ยคนเฮีย
สมมติให้คุณพิมพ์สมมติก่อน
ได้นะได้นะ คิดได้นะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว หลังกันเลย
ค่อยๆค่อย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งคิดหนึ่งคิดหนึ่ง
สวย
คิดหนึ่งคิดหนึ่งช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ
ซ้าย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 เหลือซ้ายเหลือซ้าย ใครบังวะ
ผมฟังผมฟังก็ที เฮ้ยมันมันเลือนกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยเคสี่สามแสน
ใช่เหรอทำไมตัวนี้ผมไก่อย่างเอ้ย
เฮ้ย จากขวาจากขวาเข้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 ารีบเข้ารีบเข้า
ไหน
smoke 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 smoke
Target located.
smoke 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 เร็ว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 เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ด่าไม่ปั๊มเลยเฮีย
โหไอ้เหี้ยต้อนรับกู เลยเหรอ
เอ้ยไม่ตายเหี้ย
นี่นี่นี่แอบในหลุมนี้ได้ในหลุมนี้ได้ เนี่ยคนละหลุมคนละหลุมเร็ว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 มันมาแน่
Enemy here.
เป็นหลุมนั้นก็ได้
มาแน่ รอเรารอแบบได้เราได้สองทางนะคนเอาทองกับคน ใหม่แล้วใหม่แล้ว
เฮ้ยสแกนมา อย่าโดนกูนะหรอ
ไวรอนสองตัว
เฮ้ยมีเวลาสองเลยวะ
เอ็มเจ็ดปะ
ใช่ เอ็ม เจ็ด
บอกเลยเจอเวกเตอร์ลิฟไม่มีผล
เออ
ต่อเป็นที่ที่ไม่ใช่ลูน่าที่สแกนเช็คเราอะ
ตอนนี้กำลังถ่ายถ่ายไอจีรอเขามาเสิร์ฟของนะครับไอเบนซ์มาหลุมนี้ได้ป่ะเบนซ์
Move there.
เอออีกหลุมมันก็ได้แล้วแต่
เออหลุมหลุมนั้นเนี่ยใช่เพราะว่าเราเนี่ยถ้ามันถ้ามันมาเยอะอะตรงเนี้ยเราออกมายิงได้เลย
Target located.
แต่ถ้ามันมาที่มาคนนึงหลุดมาคนนึงอะปล่อยมันไปก่อน
ได้ได้ไป
เรายิงตัวหลังนะครับตอนนี้ช่วงรอคนมาให้ผมยิงก็ตอนนี้เติมโค้ดเกมนะครับก็เดี๋ยวซีซั่นใหม่จะเข้าแล้วมีทั้ง collab กับ Arknights มีดใหม่เมโดวิกใหม่จัดได้ที่อะไรเบนซ์
โค้ดเกมครับ
นี่เสียงยิงเงียบไปละเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสแกนจากซ้ายนี่ ฮะ
อันนี้ผมไม่รู้อะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยังไงนะซ้ายใช่ไหม
เออ
ซ้ายนี้ใช่ปะ
นี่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  mark เหลือง
หรือซ้ายนี้
mark เหลือง ไม่รู้อะ เหม่อพอดีคุยเพลินดืบผมว่าเช็คคนหน้าหน้าแดมอะง่ายกว่าวิ่งออก
สแกนออก เออ
เอาจริงปะ patch เนี่ยสี่นาทีถ้าไม่สับอะเราวิ่งออกเฮ้ยมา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 มันกำลังเอาข่าวอยู่
เฮ้ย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  เฮ้ย
มันวิ่งอยู่คอนเทนเนอร์อะกำลังฟาร์มอยู่เว้ยเฮ้ยมันน่าจะเจอศพไอ้
ทำมาหาทองหน่อย
เออ
พวกนั้น
เออเออใช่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 
มันอาจจะคิดว่าตี้ที่มันชนข้างในอะปิดปิดตี้นี้ก็ได้
เช็คชื่อแล้วอ๋อไม่ใช่นี่ชื่ออะไรโซเวน
มันน่าจะมาเอาเฮ้ยเงียบๆมันน่าจะมาเอาทองนะอย่างนั้น ถ้าเราของแดงอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ช็อตใส่ใคร
Be cautious.
จะ
The elevator
แล้ว
อ๋อช็อตเช็คช็อตเช็ค
in Zero Dam is activated. You can
ช็อตเช็ค
เช็คใคร
extract from there now.
เช็คผมเนี่ยยิงมาแต่มันไม่โดนผม
มันตรงเบนเป๊ะเลยปะ
ฮะ
ไม่เป๊ะพี่มันเช็ค
ประมาณไหน
เนี่ยมันยิงเข้ามาประมาณข้างบนหัวผมอะ
ฮะ
ไอ้ตรงกลางผมเนี่ย เนี่ย
ต้องรูของเบนซ์ใช่ไหมไม่ใช่จะรูของเบนซ์ใช่ไหม
เนี่ย เออ
แต่ต้องยิงอยู่แล้วต้องยิงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเฮ้ย
นี่ใครอะ
ตีกันว่ะ
ข้างในแล้วเช็คข้างในอันนี้เช็คข้างใน
อ๋อใช่ไหม
ก็
เหมือนลูน่าไปอยู่นู่น ตรงเนี้ยประมาณสองตัวนะตรงคอนเทนเนอร์อะลูน่าอยู่แถวทางออกละถ้ามันจะออกมันมันมันกระจุกกันแล้วเราเปิดเสียงยัดของนะ
เช็คเช็ค
อย่าย่องไปเออออกซ้ายนั่นภูมิอย่าให้อย่าให้ตรงนี้เห็นอะ
ได้เลย
Heading to this place.
อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวคุณภูมิกับเบนซ์อะไปตรงประตูมันเปิดปะประตูประตูข้างขวาเปิดปะ
เปิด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 
เออเดี๋ยวเล่นงั้นสองคนเดี๋ยวผมผมไปมุดท่อทำเสียงให้
มันเปิดแน่นอน สแกนแล้วสแกนแล้ว
โอ้ใช้สแกนแล้วสแกนแล้ว เฮ้ยห้าสิบวิถ้าเราจะยิงแล้วออก ต้องเอาเลยว่ะเดี๋ยวนะ ไปขวาเลยวิ่งขวาเลยไปไปวิ่งขวาเลยเปิดเสียงเลย
นะเปิดมันตีปะ เปิดติดแล้วพี่
ลองทำเสียงก่อนแล้วค่อยยิงเลย ผมทำเสียงให้ มาเตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิงของ
ขวามีขวาหลังมี
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ข้างล่างตัวนึงลงมาข้างล่างตัวนึง
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ขวาขวาหลังขวาหลัง
ข้างล่างคุณพิมพ์
โอ้เจ็บ
ข้างหน้าหน้านี้ตัวท้าย
ไอ้เหี้ยมันวิ่ง เอาให้
Ten seconds left. Be ready to go.
กี่ตัว ตัวเดียวดิ
ตัวเดียวพี่ สวยครับ
สวย
<laughs>
The
Just hold on.
สี่ทีสี่ที
elevator in Zero Dam is negative.
คนของ ทันอยู่
Find another way out.
เดี๋ยวผมชุบเลยคุณบีมไปดูของเลย
ไม่ใช่ผมวิ่งมาเอาตัวหลังเพราะว่าผมยิงระเบิดใส่ไปตัวแล้ว
มันมีเออตัวหลังมันวิ่งช้าเออตัวหลังมันช้าสุดอะ
เออ
อุ้ยเอเค
อย่าต่ำกว่าสองนาทีนะคนน่ะโอเคป่ะ
เอ
วิ่งออกมันใช้เวลากี่ทีสองทีปะ
สองนาทีสองนาทีอย่าต่ำกว่าสองนาทีก็พอเวลาค้นอะว้าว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 
อย่างนี้แล้วผมอยู่ในเนี่ย
ไปแล้วนะ
ที่มันช็อตมาน่ากลัวเนาะตอนช็อตคุณเนี่ยเอยคุณเบนซ์อะไอ้สามเจ็ดที่ได้ยินแม่งแต่งสี่แสนสามแสนไอ้เหี้ย
เออ
เอาเหรอ
เออ
เอเอ
ได้ เอ เคมาสี่แสนล้านห้าตอนนี้ดาวกี้หกแสนสองล้านหนึ่ง
มี
โอ้ยเกิดดีตลอดเลยว่ะ
โอ้แต่มันเป็นห้องงูนะคุณบีมทำไงอะติด
ผมจะไม่ใช้ระเบิดนะ
safe เว้ยมันติด safe ผมว่าต้องมีคนช้าไอ้ ฝั่งนู้นอะ
I'm here for the mission.
อุ้ย หายแล้วคุณพิมพ์โอ้โหเหี้ย
<laughs> แม่ง detect เร็วจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยคุณภูมิเปลี่ยนแผนใหม่ อุ้ยเชี่ยวัดยิงแรงอะ
โอ้โห
หมด
อะไรคือยังไง
อ๋อไม่ได้ใส่เกราะคือตอนนี้มันมันสู้กัน barrack เว้ยเราต้องไปครอบท่อครอบหน้า barrack แทนเพราะว่าถ้าหลบสแกนต้องอยู่ท่ออะ ไปเลยไปเลยไปเลยไปอยู่ท่อเลย
เออมันซักกันตอนเออมันซักกันตรงนี้จริงๆใช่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 
ใช่ ตีกันนะ โอ้ของ ถ้ามันไม่ผ่านท่อเราอ่ะคุณภูมิเราไม่ต้องตามมันออกไปยิงทางโล่ง ปืนเราสู้ไม่ได้ถ้าระยะกลางปล่อยมันเข้าแบบวิ่งเข้าแอดมินไปเลย
โอเค ยาก
ยิง barrack เลยนี่หว่า
ปืนดีด้วย มีปลาแหลกเลย
รอข้างล่างปะ ข้างล่างเนาะ
เอาไงอะเนี่ยเดี๋ยวรอข้างล่างรอข้างล่างดีกว่า
ข้างล่างเดี๋ยวเออ ผมอยู่ประมาณนี้ก่อนนะถ้าเสียงมาแล้วผมย่องไปหาคุณภูมิบอก
งั้นงั้นผมปิดมุมตัวเองก่อน
เออถ้าเสียง ก็คือถ้าถ้ามันจะเหมือนจะมาทางภูมิจะวิ่งลงอ่ะเดี๋ยวผมขยับไปหาเลย
เหยียบไม้อยู่
เออผมว่ามันมันยิงเสร็จมันน่าจะระแวงคนครอบอยู่อ่ะมันเป็นตีเดียวที่ยิงอ่ะ
ไม่ทำเลยในนั้นนะ
<laughs>
ดักอยู่เนี่ย
เคยโดนไงที่เคยโดนอะไรตรงเนี้ย
ไอ้เฮีย
เยี่ยวิ่ง
เสียงเงียบไปแล้วนะ
ดักในนี้แม่งเฮียจริง
โอเคโอเค
ผมผมเสียงมันเงียบไปแล้วนะผมไม่รู้มันวิ่งไปยังอ่ะมันเดินไปยังวะคือมันเงียบมากแล้วนะ
น่าจะวนล่างแบลบิกมั้ง
เออแต่คือไปซีเมนต์แน่ๆอะเพราะว่ามีเสียงละ เฮ้ยมันสแกนกลับมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จากกลางปะสแกนอะ
ไอ้มัน เออจากจากซีเมนต์นี่แหละสแกนขึ้นมา
มันสแกนไปนะ
ทำคนเดียวไม่ได้นะคลิปอย่างเงี้ยหลับ เฮ้ย
เฮ้ยยังมีคนอยู่
อุ้ย
เราเอาตีนี้ออกไป
Be cautious. The elevator in Zero Dam is
เฮ้ยสับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
activated. You can extract from there now.
เฮียอะไรอะ
เผื่อมันโดดครบลิก
The enemy got the Mandelbrick.
เฮ้ยอ้าว
เอนโดบิก
อุ้ยอุ้ย
Find and stop them.
คุณตี้คุณตี้
มันไม่สับตรงนั้นเหรอหรือว่า
สับเล่นปะวะ
เป็นไปได้แต่ตอนแรกมีเสียงปืนไหมเหรอ
ดูดิมันวิ่งขึ้นวิ่งบนวิ่งบนปะวะ แต่วิ่งสี่เมตรเฮ้ยชิบหายคุณพุ่มวิ่งกลับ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 ไปนี่ไปนี่ไปนี่เร็วเร็ว
มาเร็ว
ตีเลย
เร็วเร็วเร็ว
ตีเลยไอ้เฮีย
ต้องไม่ให้ขีดมันขึ้นเลยอะมุมเร็ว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 
ศพเต็มเลยเฮีย
พ้นแล้วพ้นแล้ว ขวาบนก่อนขวาบนก่อน
มาแล้ว
เอาแล้วไอ้เฮียโอ้โหศพเต็มเลยไอ้เฮีย
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันเห็นคุณรีบไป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 เดี๋ยวเห็นขึ้น
พี่พัดพี่พัด
ไอ้บอส ตายแล้ว
เรียบร้อย เข้าซีเมนต์เหรอวะ
ไปเลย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 
วนอีกวนอีกวนอีก
คุณรู้ว่ามันออกไหนอ่ะ มันต้องออกฝั่งนู้นปะ
โน้นเนี่ยถ้าเป็นตีนั้นอะ
ใช่
ตีของอะ
เฮียแม่งเลี้ยวเลยบอท มันต้องออกขวาถูกปะ
แต่มันออกฝั่งนู้นถ้าเป็นตีตีตีนี้นะ
งั้น งั้นผมฟังเสียงตรงนี้ให้
เดี๋ยวบอดข้างล่างพี่บอดบอดขวาขวา
ตีตีนี้ลงไปได้ปะ
ต้องสโมกอะ
ลงมาลงมา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
The elevator in Zero Dam is negative.
ใจยี่ กู
Find another way out.
โอเค แต่ตี้มันมีรู้หน้านะแต่มันไม่ได้มันไม่มันไม่เช็คเลยนะก็ผมก็มันไม่เช็คเลยอะ
รู้หน้าไงมันก็ต้องสแกนปะแบบมี แบบมันมีเสียงปืนบอทยิงอะ อย่างน้อยรู้หน้ามันต้องสแกนตามเสียงมาหน่อยภูมิอยู่ข้างนอกบอทจะยิงปะ
มันก็รอมันออกอ่ะ
เออ
นี่ ต้องนอนอะ ต้องแบบนิ่งๆเลยอะ
มันมันถ้ามันออกมุมปีนเนี่ยยิงทันปะ
ต้องไปต้องขยับไปอะงั้นอะ
เนี่ยลองขยับไปดูถ้ามีเรียกผมเลย
เฮ้ยมา
เออ
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
เอาผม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 
กี่ตัว
ตึกแถวตึกแถว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
แสดงว่ามันมันน่าจะออกนั่นปะ
อุ๊ย โอ้โห
ผ่านแล้ว
โดดเหรอโดดออกปะ
ไม่ออกอยู่ตรงนี้ของผม
เยอะปะเยอะปะผมต้องรอเพื่อนมันอะ
ตัวเดียวตัวเดียว
We failed, team. We must get that brick next time.
ล้มหนึ่ง
ผมรอเพื่อนมันผมรอเพื่อนมันไม่มีเสียงเพื่อนมันเลยอะ
ทองนะ ชุดทองอ่ะไม่รู้อ่ะก็คือชุดทองอ่ะ
โดนลูดขา
เฮ้ยตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
หนีเหรอ
เอ้า
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนทิ้ง
โอ
ดูของเลยดูของเลย
้ ไม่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 ดีไม่ดีไม่ดี มันคือคนฟาร์มข้างนอกบีม
ผมไปดูข้างหน้าให้
มันคือคนฟาร์มข้างนอก
นี่สแกนเจอผมละ
มาละ
เฮ้ยเล่นว่ะมันเล่นว่ะ ผมดึงจังหวะให้ภูมิเนียนเนียนซ้ายไปหาหาจังหวะแบบมุมซ้ายออกมา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เออ
ซ้ายเหมือนกันออกซ้ายเหมือนกัน
มันออกหน้าอ้อมซ้ายอ่ะ
ออกข้างหน้าเหรอ
เออออกหน้าอ้อมซ้าย
ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
เดินเหมือนข้างในนี้ มีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
Enemy located.
เออ
เออ
แยกกันเล่นอ่ะ
โอเคโอเครู้เรื่อง มันน่าจะต้องออกฝั่งเดียวเราปะถ้ามันทำเงี้ย
รู้ทำไมมันถึงทำกันนะเฮ้ย
ไอ้ฝันหมดแล้วอืม
เออ
เรียบร้อย
แต่ตรงบีคนเดียวแล้ว หน้า ไม่รู้
โอ้ท้องลุย
เฮ้ยเฮียอยากได้
โอ้ยเชียตายจะบอก
ตามมาที
โอ้อัก
ไหนวะ
อันนี้มันยิงคุณบีมปะ
อยู่ผมอยู่ผมดีละ
โอเคโอเค
โอ้โห
สวย
เฮ้ยปืนแหละ
<laughs> ไม่รู้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ๋อมันมันไม่ใช่ตี้นั้น ไม่ใช่ตี้นั้น
ที่นั้นใช่แต่มีของอยู่
ตามมาทีนะ
ไป ไป คือพวกฟาร์มอ่ะ
อุ้ยเก้าแสนลบน้อยมาก
วิวช่วยดมศพนี่หน่อย
ไหน
ศพนี้ยังดมไม่เสร็จเลย ทันอยู่นี่นี่นี่ไอ้ที่นี่ได้ออกกับเราแน่นอน
มาจากขวาแสดงว่าตี้นั้นออก
โอ้ ของไม่ดีว่ะ
ของม่วงของม่วง
ไปละตี้อิมอ่ะ
โอเค ยาทิ้งดีกว่าเอายาดีกว่าไปเจอคนดักในนี้อีก
โอ้โหเวรกรรมตามสนอง
โอ้โห <laughs> ไหวไหมเปล่า <laughs> ก็ล้านห้าแบบรอครึ่งชั่วโมงอ่ะก็โอเคปะก็ถือว่าโอเคไหม
ไม่
<laughs>
ไม่นะ
<laughs> เฮ้ยเสียน้อยเนี่ยโอ้โหกำไรล้วนๆเลยเนี่ย